โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับเป็นแนวทางหวยรัฐบาลของเวียดนามบ่สนับสนุนให้เล่นการพนันผิดกฎหมายทุกชนิดครับ เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งครับเป็นกำลังใจให้กันครับ สวัสดีครับ ช่องอีสานร้อยแปดพันเก้าครับมื้อนี้ก็ได้นำแนวทางหวยฮานอยครับประจำวันที่ 28 พฤษภาคม 2568 ครับมาให้ พี่น้องให้ FC ให้ทุกๆท่านครับ เป็นแนวทางอีกมือหนึ่งครับ มื้อวานนี้ สองตัวบ่มานะครับเขาวิ่งรูดกับเขา แตก3ตัวเลยนะครับ เขา7 7 3 5เนาะครับมื้อวานนี้ ก็มาตามกันต่อครับเลขเด่นมือนี้ครับ ตามลำดับครับพิเศษ3ปกติ7 VIP 5ครับ วิ่งรูด2ตัวครับ3กับ7ครับ เน้นๆ3กับ7ครับยาวๆครับ ตัวเดียวครับตัวเดียวเป็น7ครับ เน้นตัวเดียวเน้น7ครับ 2ตัวเจาะครับ37 35 75 54 84 74ครับ เบิ้ล3377ครับเบิ้ล3377ครับ3ตัวครับ375 435 584ครับ ตัวเน้นครับ เน้น73กับ75ครับเน้น73 75เน้น7ครับ73 75 35อีกตัวหนึ่งครับ73 75 35ครับ ขออนุญาตลงบัญชีไว้เด้อครับเพื่อผู้ใดสิสนับสนุนสิเป็นกำลังใจให้กันครับ ครับ เป็นแนวทางครับเบื้องแรกก็โปรดใช้วิจารณญาณครับ ใช้เป็นแนวทางเปรียบเทียบกับอาจารย์ท่านอื่นๆถ้ามักก็ตามถ้าบ่มักก็สามารถเลื่อนผ่านไปได้เลยครับ ช่วงนี้ก็ ออกกระจัดกระจายครับฮานอยออกแบบกระจัดกระจายครับ บ่ค่อยเป็นกลุ่มเป็นก้อนเป็น มาตัวเดียว แบบ เก่าครับถ้ามาแล้วก็ให้หยุดได้ครับ ถ้าบ่มาก็ค่อยๆตามไปครับ ครับ อย่าลืมครับ อย่าลืมเข้ามาทักมาทายกันครับ มาเป็นกำลังใจให้กันครับ ช่วงนี้ก็ FC คือสิยากเนาะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับ กดกระดิ่งครับ สิบ่ได้พลาดคลิปต่อๆไป มื้อนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆปังๆครับ อย่าเจ็บอย่าจนเด้อครับร่ำๆรวยๆกันทุกคนครับ สวัสดีครับ